แต่งกายให้ถูกระเบียบ แต่งยังไงวะ จะนานๆทีหรือโดนบ่อยๆก็ตาม กฎการใส่เครื่องแบบนักเรียนก็มักจะจุกจิก เมื่อคอมโบกับอาจารย์ที่เจ้าระเบียบ เด็กนักเรียนก็มักจะต้องมีอะไรผิดระเบียบกันสักครั้งหนึ่งแหละ โดยเฉพาะยิ่งถ้าเป็นผู้หญิง ยิ่งมีเรื่องให้จับผิดเยอะเป็นพิเศษ แต่โรงเรียนในโลกนี้ไม่ได้บังคับให้ใส่เครื่องแบบกันทุกที่ กฎระเบียบของเสื้อผ้าหน้าผมนักเรียนในแต่ละประเทศก็มีทั้งที่ยืดหยุ่นและก็หยุมหยิม แล้วประเทศที่นักเรียนไม่มีเครื่องแบบเลยนี่เขาอยู่กันยังไง ประเทศที่เลือกจะให้มีเขามีไปเพื่ออะไรกันบ้าง ขอลอกการบ้านหน่อยดิ ชุดนักเรียนมีต้นกำเนิดอยู่ที่ประเทศอังกฤษ ครั้งแรกเลยในโรงเรียนสอนศาสนา และต่อมาในโรงเรียนเพื่อการกุศล Christ Hospital ที่ให้เด็กนักเรียนใส่โค้ทยาวสีน้ำเงินกับถุงเท้าสีเหลือง แต่ยังไม่แมส เครื่องแบบที่ใกล้เคียงสุดก็มีแค่ชุดกีฬา ยังไม่ได้ใส่เรียน ความแมสเริ่มมาเมื่อวิทยาลัยอีตันที่เป็นโรงเรียนมัธยมชายล้วน ออกชุดอีตันสูทในช่วงปี 1820 ให้นักเรียนใส่สูท กางเกงขายาว และหมวกทรงสูง แม้มันดูเหล่ท่อจนโรงเรียนอื่นเริ่มทำตาม เรียกได้ว่าเป็นยุคทองของเครื่องแบบนักเรียน แต่แล้วสงครามโลกครั้งที่สองก็ทำอังกฤษถังแตก เครื่องแบบเริ่มถูกมองว่าเป็นของฟุ่มเฟือยใส่ได้แป๊บเดียว บางโรงเรียนถึงกับเลิกบังคับใส่ นี่เป็นตัวอย่างสะท้อนว่าเครื่องแบบนักเรียนสัมพันธ์กับเศรษฐกิจในหลายๆมิติ เพราะสำหรับครอบครัวที่มีแค่พอกิน ค่าเครื่องแบบคือภาระหนัก ปัจจุบันในอังกฤษยังมีโรงเรียนรัฐอีกกว่า 40,000 แห่งที่ยังบังคับใส่เครื่องแบบ ก็มีความพยายามชี้ช่องทาง กองทุนคอยช่วยเหลือ มีกลุ่ม Facebook ที่พ่อแม่คอยส่งต่อหรือแลกเปลี่ยนชุดนักเรียนกัน อีกประเด็นที่น่าสนใจคือเครื่องแบบทำให้เกิดการผูกขาดการค้าด้วย อังกฤษเนี่ยจะมีคณะกรรมการคอยตรวจสอบ ลงพื้นที่แล้วไปเจอว่าเสื้อสเวตเตอร์ขายในโรงเรียนตัวละ 12 ปอนด์ ขณะที่ร้านเสื้อผ้าทั่วไปเนี่ยขายแค่ 5 ปอนด์เท่านั้นเอง เฮ้ย มันไม่ได้ปะวะ ข้อเรียกร้องของ OFT ไม่ได้จะให้เลิกใส่เครื่องแบบ แต่อย่าปล่อยให้ผู้ผลิตเครื่องแบบเจ้าเดียวมาผูกขาด และเสนอว่าให้โรงเรียนกำหนดมาตรฐานมาให้ชัดๆ ให้เจ้าอื่นเอาไปทำได้บ้าง ผู้ปกครองจะได้มีทางเลือกอื่น ไอ้แพงไม่แพงเนี่ยบางทีก็ไม่ได้อยู่ที่เครื่องแบบอย่างเดียว เพราะกลุ่มชนชั้นสูงของอังกฤษก็ดูจะชอบให้มีเครื่องแบบ ในทางหนึ่งก็เป็นการใส่เพื่อบ่งบอกฐานะสังคมที่แพงกว่าเครื่องแบบหลายเท่า ในเซนนี้การมีอยู่ของเครื่องแบบไม่ว่าจะถูกหรือแพง ก็ไม่ใช่แค่สร้างความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันภายในโรงเรียน แต่แสดงความโดดเด่นให้ภายนอกเห็นด้วย อย่างเครื่องแบบโค้ทยาวสีน้ำเงินกับถุงเท้าสีเหลืองของ Christ Hospital จุดเริ่มต้นของมันก็คือการเลือกสีที่ย้อมได้ถูกๆ ทำมาเพื่อแจกฟรีตามสไตล์โรงเรียนการกุศล เขาเคลมว่า 460 ปีแล้วยังไม่เปลี่ยน เป็นเครื่องแบบที่เก่าแก่ที่สุดที่ยังคงใช้มาอยู่จนถึงปัจจุบัน ซึ่งตัวนักเรียนเองก็มองว่าทรงคุณค่าน่าหวงแหน โดยในปี 2011 มีการสำรวจความเห็นของนักเรียน พบว่า 95% โหวตให้ใส่เครื่องแบบเดิมต่อไป และมันก็เป็นเซนส์เดียวกับความเป็นสถาบันเป็นกลุ่มเป็นรุ่นนี่แหละ ใครสนใจเรื่องนี้ขอเชิญ search เสื้อช็อปเด็กช่างเอคโคดูเพิ่มเติมได้เลยจ้า นอกจากสร้างความสามัคคีอย่างที่ได้ว่าไป ฟังก์ชันของเครื่องแบบเนี่ยขอชวนไปดูญี่ปุ่นน่าจะมันสุด โรงเรียนไหนจะบังคับใส่ชุดไหนหรือไม่มีก็ว่ากันไปนะ แต่ที่แน่ๆ prop ที่น้องๆอนุบาลและประถมของญี่ปุ่นมักจะใส่กันก็คือหมวกสีเหลืองและกระเป๋าเป้ใบใหญ่ๆ หมวกสีเหลืองมีไว้เพื่อความปลอดภัยบนท้องถนน เพราะเด็กประถมส่วนใหญ่จะเดินไปโรงเรียนประถมใกล้บ้าน ซึ่งเขาว่าการใส่หมวกเหลืองทำให้อัตราการเสียชีวิตลดลงได้จริงๆ ส่วนกระเป๋าญี่ปุ่นนั้นมีศัพท์เฉพาะเรียกสิ่งนี้ว่ารันโดเซรุ โคตรใหญ่ โคตรแพง โคตรทน ซื้อทีใช้ 6 ปีรวด เข้าใจว่าแต่เดิมไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้ คือพ่อแม่อยากให้ใส่ A4 ได้โดยไม่ต้องพับก็เลยใหญ่ขึ้น กลายเป็นว่าเต็มหลังเด็กได้พอดี ทำให้หลังตรง อันนี้จริงแค่ไหนไม่รู้นะ แต่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้เด็กๆได้จริง เช่น ถ้าล้มหงายหลังก็ป้องกันหัวฟาดพื้น ถ้าตกน้ำจะลอยน้ำให้เด็กเกาะได้ หรือสะท้อนแสงเพิ่มความปลอดภัยเวลาเดินถนนตอนมืดแล้ว โรงเรียนมัธยมของญี่ปุ่นส่วนใหญ่มีเครื่องแบบ และไม่ได้มีแบบเดียว แต่เปลี่ยนสไตล์ไปตามฤดูกาล มีชุดหน้าร้อน ชุดหน้าหนาว และไม่ค่อยซีเรียสกับเรื่องทรงผมเท่าไหร่ ยิ่งไปกว่านั้นคือเครื่องแบบนักเรียนเก๋ไก๋ บางโรงเรียนม.ปลายหรือสายอาชีพกำหนดแค่กว้างๆ แล้วให้นักเรียนไปเลือกใส่กันเอาเอง จะใส่กระโปรงลายหรือสี สั้นหรือยาว ผูกโบหรือไทหรือจะไม่มี จะแค่เชิ้ตมีเสื้อกั๊กหรือสูททับหรือไม่ก็ได้ ที่ผ่านมาการปรับเปลี่ยนชุดเครื่องแบบนักเรียนก็มีบางส่วนไปถึงจุดที่กลายเป็น subculture หรือวัฒนธรรมกลุ่มย่อย เช่นการแต่งจัดจ้านแบบสาวแกว หรือเสื้อตัวโคร่งๆแบบยังกี้ ความเป็นเครื่องแบบแฟชั่นของญี่ปุ่นถึงขั้นเลยเถิดไปใช้แบรนด์เนมระดับอาร์มานี่ให้ออกแบบให้ก็มี แน่นอนว่าโดนด่าเละเทะ รัฐมนตรีโดนสื่อจิกให้มาตอบตั้งแต่กระทรวงศึกษายันกระทรวงการคลัง โรงเรียนต้องมาบอกทีหลังว่าเอ้ยก็ไม่ได้บังคับ เรื่องนี้เกิดขึ้นในปี 2018 ที่โรงเรียนย่านกินซ่าที่แสนหรูหราของโตเกียวจ้า เครื่องแบบเพื่อความเท่าเทียมจ้า ที่เล่ามาไม่ได้หมายความว่าโรงเรียนญี่ปุ่นจะไม่ประสาทแดก ไอที่จุกจิกเหมือนโรงเรียนไทยก็มี แต่อย่างน้อยเราก็ได้เห็นว่าในประเทศที่เขาชอบเครื่องแบบ เขาจัดการให้เครื่องแบบมันมีความหลากหลายยังไง และญี่ปุ่นสมัยใหม่ก็มีการกลับมาทบทวนถึงกฎที่ล้าหลังมากขึ้น เช่นการให้นักเรียนเลือกใส่กระโปรงหรือกางเกงได้ ไม่ว่าจะเพราะความหลากหลายทางเพศ หรือแค่หนาวขาเฉยๆอะ มีการให้ยกเลิกกฎที่นักเรียนหญิงต้องใส่ชุดชั้นในสีขาว หรือมีคำตัดสินของศาลที่ให้เด็กผมสีน้ำตาลตามธรรมชาติไม่ต้องย้อมสีดำ ครูที่สั่งให้ไปย้อมสีดำต้องชดเชยเงินคืนแก่เด็กเป็นต้น เรื่องอะไรแบบนี้มันก็รู้ๆกันอยู่ปะ ไม่ได้จะส่งเสริมหรือบอกว่ามันไม่ดีหรอก แต่มันมีจริงๆ ติดตามได้ในงานใหม่ของ echo หัวข้อ Uniform Fetish เร็วๆนี้ เอ๊ะ ขายของอีกแล้ว ฝ่ายที่สนับสนุนเครื่องแบบนักเรียนก็มีเหตุผลทางด้านการศึกษาไปต่างๆ นานา แต่เรื่องตลกก็คือเวลาที่เราพูดถึงประเทศฟินแลนด์ ว่ามีการศึกษาดีที่สุดในโลก จุดเด่นของเขาก็คือการไม่มีเครื่องแบบนี่แหละ แต่ความสำเร็จด้านการศึกษาของฟินแลนด์พูดกันไปมากแล้ว ขอข้ามไปดูของชาติอื่นสนุกกว่า เราจะพบว่าประวัติศาสตร์มีผลอย่างมากต่อวิธีคิดเรื่องเครื่องแบบในยุโรป ชัดสุดคือประเทศเยอรมนีและอิตาลี ที่มักจะให้เหตุผลคล้ายกันว่าการที่เครื่องแบบนักเรียนไม่เป็นที่นิยม เพราะชวนให้นึกถึงประวัติศาสตร์บาดแผลยุคเผด็จการฟาสซิสต์ ซึ่งเด็กถูกจัดตั้งเป็นกองกำลังด้วยการใส่เครื่องแบบ ถ้ามีอะไรใกล้เคียงกับเครื่องแบบของอิตาลีก็คงจะเป็นกริมบิเล่หรือเสื้อสม็อกของเด็กอนุบาล เด็กโตๆเขาไม่ใส่กันแล้ว หรือในเยอรมันเนี่ยแม้จะมีคำว่า uniform ในภาษาเยอรมันก็ไม่ใช้ หันไปใช้คำที่แปลไปในทางชุดโรงเรียนแทน ซึ่งเป็นแค่การกำหนดเสื้อหรือสเวตเตอร์กว้างๆ ไม่ใช่ลักษณะการใส่เครื่องแบบอยู่ดี ที่น่าสนใจคือในปี 2006 เยอรมันเคยมีกรณีนักเรียนหญิงมุสลิม2คนใส่บูก้ามาโรงเรียน เป็นเรื่องขึ้นมาว่าเป็นการแสดงออกทางการเมืองจนทั้งสองคนถูกพักการเรียน รัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมในตอนนั้นก็บันเจิดขึ้นมาว่า ถ้ามีเครื่องแบบนักเรียนทราบปัญหานี้ก็จะหมดไป ข้อเสนอนี้โดนโต้ทันทีโดยสหภาพครูและพรรคฝ่ายค้าน ว่าไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาอะไรทั้งนั้น ความเห็นของฝ่ายพรรคกรีนก็น่าสนใจ คือนางฟาดว่าการที่รัฐไปกำหนดเครื่องแบบนี่แหละ คือการละเมิดศาสนาอื่นยิ่งกว่าอีก แต่ละโรงเรียนควรจะไปแก้ปัญหานี้กันเอง เรื่องนี้มันแสนจะล้าสมัยเด็กรุ่นนี้เขาไม่เอาแล้ว ซึ่งสุดท้ายการประชุมกระทรวงศึกษาก็ตีตกไปด้วยการกลับไปที่เหตุผลเรื่องไม่อยากจะนึกถึงยุคฮิตเลอร์ และการที่รัฐจะไม่ไปก้าวก่ายสิทธิของนักเรียนและผู้ปกครองดีกว่าจ้า บาย เหตุผลเรื่องการปล่อยให้เด็กคิดเองถ้าไปบังคับใส่เครื่องแบบก็จะเป็นการละเมิดสิทธิของเด็ก ยังพบได้ในฝรั่งเศสและสวิตเซอร์แลนด์ หรือความจริงก็ประเทศยุโรปทั่วไป อย่างชาวสวิตก็บอกว่าเครื่องแบบนักเรียนส่วนใหญ่เจอในประเทศอาณานิคมอังกฤษกับประเทศเอเชีย สวิตเซอร์แลนด์ไม่ได้มีประวัติศาสตร์อะไรแบบนั้นก็ไม่รู้จะใส่เครื่องแบบไปทำไม ส่วนในสหรัฐอเมริกาที่แต่เดิมรับการใช้เครื่องแบบนักเรียนตามอังกฤษมา มีการปลดแอกธรรมเนียมที่น่าสนใจ คือกระแสการไม่เอาเครื่องแบบมาพร้อมกับกระแสเสรีภาพเบ่งบาน ที่การใส่เสื้อผ้าคือการแสดงออกทางการเมือง มีตัวเปิดทั้งการเลิกห้ามผู้หญิงใส่กางเกง เลิกห้ามใส่บลูยีนส์ ดังนั้นเมื่อนักเรียนอยากใส่ปลอกแขนสีดำเพื่อแสดงออกถึงการต่อต้านสงครามเวียดนาม ศาลสูงสุดก็มองว่าทำได้ตามหลักสิทธิเสรีภาพที่เด็กๆพึงมีด้วย ฝ่ายยกเลิกเครื่องแบบจึงกลายมาเป็นเสียงส่วนใหญ่ของสังคมอเมริกันยุค 70 และ 80 แต่เครื่องแบบนักเรียนก็เหมือนกับเรื่องอื่นๆในสหรัฐ ที่ฝ่ายอนุรักษ์นิยมกับเสรีนิยมผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะ พอมาถึงปี 1996 ประธานาธิบดีบิลคลินตันสนับสนุนให้โรงเรียนกลับมาใช้เครื่องแบบอีกครั้ง โดยไม่มีเสียงค้านที่แข็งแกร่งเหมือนในเยอรมนี ผลก็คือเครื่องแบบนักเรียนกลับมาได้รับความนิยม อย่างที่เห็นได้ทั่วไปใน pop culture ยุค 90 ปัจจุบันโรงเรียนที่มีเครื่องแบบส่วนใหญ่เป็นโรงเรียนเอกชน โรงเรียนศาสนา หรือโรงเรียนทหาร ส่วนโรงเรียนรัฐบาลสหรัฐส่วนใหญ่จะกำหนดแค่ dress code ให้นักเรียนปฏิบัติตาม แต่ไม่รู้จะเป็นแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหน เพราะสถิติล่าสุดบ่งชี้ว่าโรงเรียนก็หันมาใช้เครื่องแบบกันมากขึ้นทุกทีเหมือนกัน ตลอดมาข้อถกเถียงในประเด็นเรื่องเครื่องแบบ ไม่ว่าจะในประเทศที่เจริญแล้วหรือยังพัฒนาอยู่ ก็มักจะใช้เหตุผลที่คล้ายกันไม่เคยไปไหน ไม่ว่าจะผ่านมาแล้วกี่สิบปี แต่การจะตอบคำถามได้ว่าเครื่องแบบนักเรียนมีไว้ทำไม อาจจะต้องถอยมาดูคำถามที่ใหญ่กว่านั้นคือ โรงเรียนมีไว้ทำไม ในจุดเริ่มต้น โรงเรียนถูกมองว่าเป็นกระบวนการผลิตคนออกมาเป็นทรัพยากรแรงงานที่มีสำนึกด้านระเบียบวินัย ขยันขันแข็ง ต้องช่วยกันขับเคลื่อนประเทศชาติให้เติบโต แต่โรงเรียนต่างจากสถาบันทางสังคมอื่นๆ ทั้งโรงพยาบาล สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าหรือเรือนจำ ที่ดูแลกำกับไปจนถึงเรื่องทรงผมและเสื้อผ้าของคนที่เข้าไป เครื่องแบบนักเรียนอาจจะมีช่วงเวลาที่ work ในยุคหนึ่ง แต่โลกของเราเดินหน้ามาจนถึงวันนี้แล้ว ถึงจะไม่เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่าง แต่เด็กในทศวรรษก่อนก็คิดไม่เหมือนกับเด็กในทศวรรษนี้ ความคาดหวังของโรงเรียนในแต่ละประเทศไม่เคยหยุดอยู่ที่เดิม และการตอบคำถามว่าเราควรจะมีเครื่องแบบนักเรียนไหม ก็บ่งบอกได้ว่าประเทศของเราคิดยังไงกับการศึกษากันแน่ และนี่ก็คือทั้งหมดของลอกการบ้านในตอนนี้ ถ้าหากชอบเนื้อหาของเราร่วมสนับสนุนได้โดยการคลิก Subscribe และลั่นกระดิ่งเอาไว้นะจ๊ะ หรือใครที่จ่ายได้ก็สมัคร Membership ไปเลย ทุกการคลิกมีผลต่อการทำงานในอนาคตของพวกเราจ้า ขอบคุณจ้า